ครับ เจอกันอีกคลิปนะครับกับ เครื่องตัดหญ้าครับ ที่ไม่ค่อยรู้ที่มาที่ไปนะครับ แต่รูปทรงมันจะเป็น328นะครับ แต่มันจะเขียนว่า Tiger line 411 ครับก็ไม่รู้ที่มาที่ไปเหมือนกันครับแต่อะไรใช้328นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเป็นของจีนหรืออะไรกันแน่นะครับ ก็ตอนนี้มาซ่อมนะครับ ก็ ไม่ติดครับ ก็ ยังซ่อมอยู่ก็ ตอนนี้ติดแล้วครับ เดี๋ยวมาลองทดสอบนะครับก็ต้องถอดคลัตช์ออกก่อนทุกครั้งนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ใส่หางนะครับ ถ้าไม่ใส่หางใส่คลัตช์แล้วเดี๋ยวมัน พอเร่งแล้วมันเบ่ง ขูดตัวนี้แตกนะครับ ก็ต้องถอดออกครับ ครับมีแหวนติดแม่เหล็กอยู่อีกหนึ่งตัวครับ นี่ครับคือถอดคลัตช์ออกไปเลยครับ แล้วเดี๋ยวจะลองทดสอบดูนะครับ ตัวนี้ Tiger line 411 ครับ ก็สภาพค่อนข้างเก่าเก่ามากครับเหลือแต่หัวเครื่องครับ เปิดสวิตช์ครับ ว้าย ครับก็ติดอยู่นะครับแต่ติดยากหน่อยทีแรกนะครับ ก็ตัวนี้ มาด้วยการสตาร์ทไม่ติดนะครับก็เป็นที่ลูกสูบหลวมครับแล้วก็ไม่ได้ใช้นานก็ล้างคาบูนะครับ ล้างคาบูแล้วก็ เอาลูกสูบมาทำสะอาดแล้วก็เปลี่ยนแหวนอย่างเดียวนะครับก็ติดได้ครับ เดี๋ยวลองอีกทีครับ เปิดสวิตช์ครับ ลองอีกทีครับ ครับก็เสียงมันนุ่มดีนะครับ เสียงจะออกเบากว่า 411 นะครับ ก็ตัวนี้ 30 กว่าซีซีครับ แต่ไม่แน่ใจครับว่ากี่ซีซียังไม่ได้ ดู ของมันจริงๆนะครับ ว่ากี่ซีซีแค่แกะมาหรือมาล้างเคาะๆแกะๆครับ ก็ติดได้ครับ น่าจะ รุ่น 328 นะครับ แต่ทำไมถึงเขียน 411 ก็ไม่รู้นะครับ ก็ถ้าใครรู้ก็บอกกันมั่งนะครับ ตัวนี้ก็ อยากจะเจาะลึกเหมือนกันครับ แต่ก็ศึกษา เช็คดูในอินเทอร์เน็ตก็ไม่มีข้อมูลนะครับ เพื่อนๆคนไหนมีความรู้เรื่องนี้ก็แชร์กันมั่งนะครับ กับเครื่อง Tiger line 411 ครับ